เรื่องนี้ต้องคุย โดยแนทนรินทร์พัฒน์
สวัสดีครับเรื่องนี้ต้องคุยครับมาเจอกันในช่วงค่ำๆที่ดูบอลกับแนทเหมือนเช่นเดิมนะครับคลิปนี้ไม่ยาวมากครับพอดีผมไปเจอเป็นเขาเรียกว่าไงเรื่องราวสั้นๆในโลก Twitter นะครับหรือว่า X แล้วก็นำมาฝากกัน เป็นคลิปคลิปหนึ่งครับประมาณสัก1นาทีกว่าๆของ Account ที่ชื่อว่า Graph นะครับ เขาตัดคลิปตอนที่ Oliver กลาสเนอร์นะครับเขาไป ให้สัมภาษณ์นะครับน่าจะในระหว่างสัมมนา แล้วก็พูดถึงการ ใช้ Data หรือว่าการใช้ข้อมูลจากนักวิเคราะห์ในการยืดหยุ่นสไตล์การเล่นของตัวเองนะครับซึ่งเรื่องของเรื่องเนี่ยมันก็เป็นแบบนี้ครับขออนุญาตเข้าเรื่องเร็วเลย คือณตอนนั้นเนี่ยกลาสเนอร์เขาก็ยกตัวอย่างตอนที่เขาทำทีมไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับซึ่งแฟรงก์เฟิร์ต ในซีซั่นที่เขายกตัวอย่างเนี่ยได้ไปเล่นฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกด้วยนะครับ และกลาสเนอร์เขาก็เล่าครับประมาณว่า มันมีช่วงหนึ่งนะ14 เกมในบุนเดสลีกาที่แฟรงก์เฟิร์ตอะ ไม่แพ้ใครเลยคือผลงานดีมากนะครับอยู่ในช่วงคล้ายๆกับคริสตัลพาเลซนี่แหละก็คือเหนียวแน่นผลงานดีเก็บผลการแข่งขันได้ แต่สุดท้ายพอไปเล่นเกมยุโรปนะครับปรากฏว่า2นัดในเกมยุโรปแฟรงก์เฟิร์ตดันผลงานไม่ดี นะครับเหมือนกับเกมในลีก ทีเนี้ยสิ่งที่โอลิเวอร์กลาสเนอร์ทำ เขาไปสอบถามฝั่ง Data นะครับหรือว่าแผนก สายวิเคราะห์ข้อมูลของสโมสรประมาณว่า เฮ้ย ช่วยหาคำตอบให้ผมหน่อย ว่าทำไมเกมในลีกเนี่ย ผมทำผลงาน ได้ดีอย่างต่อเนื่องแต่ทำไมในเกมยุโรปเนี่ยผมทำผลงานได้ไม่ดีแบบนั้นมันเกิดอะไรขึ้น ฝั่ง Data ก็ไปวิเคราะห์ครับแล้วก็พยายามไปเจาะ เกมการแข่งขันทั้งเกมลีกแล้วก็เกมยุโรป น่าจะในทั้งหมด10กว่าเกมที่โอลิเวอร์กลาสเนอร์พูดถึงแล้วก็มีการวิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็งของคู่ต่อสู้ไปเรียบร้อย ทีนี้สิ่งที่ฝ่ายวิเคราะห์ให้คำตอบกับโอลิเวอร์กลาสเนอร์ก็คือ คุณรู้ไหมว่า14 เกมที่คุณเล่นในลีกอะ ทีมของคุณเนี่ยเป็นฝ่ายครองบอลน้อยกว่าคู่ต่อสู้ ทีมของคุณเนี่ยเป็นฝ่ายที่ปล่อยคู่ต่อสู้ครองบอลคุณตัดบอลแล้วคุณก็ใช้วิธีการโต้เร็วใช้บอล direct ไปโจมตีคู่ต่อสู้ ขณะเดียวกันเนี่ย2เกมที่คุณเล่นในยูโรปาลีก ซึ่งมันก็คงไม่ได้เจอกับทีมระดับแข็งแกร่งมากมายขนาดนั้นเพราะมันคือถ้วยระดับกลางของยุโรปนะครับ การที่คุณไปเจอทีมในยูโรปาลีกสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ด้วยรูปเกมในเวลานั้นแล้วก็ด้วยสถานการณ์ในเกมณตอนนั้นน่ะ มันกลายเป็นว่าทีมของคุณเนี่ยเป็นฝ่ายครองบอลมากกว่าคู่ต่อสู้ครับ ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือพอคุณเจอกับทีมอื่นๆในบุนเดสลีกา คุณครองบอลน้อยกว่าคุณใช้เกมโต้เร็วของคุณให้เป็นประโยชน์แล้วก็พาทีมเก็บผลการแข่งขันได้ ขณะเดียวกัน พอคุณไปเล่นในเกมยุโรป ฝั่งคู่ต่อสู้เขาก็ ให้คุณเล่นกับบอล แล้วเขาก็โจมตีคุณในรูปแบบการโต้กลับ ทีนี้เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้น หลังจากนั้นโอลิเวอร์ กลาสเนอร์ก็ไปปรับวิธีการครับในเกมยุโรป แล้วก็ ไม่ได้พยายามจะเล่นกับลูกฟุตบอลตลอดหมายความว่า ไม่ได้พยายามจะ ขึงเกมขนาดนั้นนะครับแล้วก็ไม่ได้ press คู่ต่อสู้สูงมาก นะครับก็พยายามจะปรับ สไตล์ว่าเฮ้ยตอนนี้ทีมของผมเนี่ยมันเหมาะกับลักษณะของการ ตัดบอลในแดนกลาง ดักตัดเกมในแดนกลางแล้วก็โต้เร็ว นะครับท้ายที่สุดผลงานในเกมยุโรปของ ไอน์ทรัค แฟรงก์เฟิร์ตก็ดีขึ้น นะครับซึ่งในคลิปนี้เอาตรงๆผมไม่ทราบไทม์ไลน์เหมือนกันว่ามันคือ14นัดไหนหรือว่า2เกมไหนแต่ว่าท้ายที่สุดผลลัพธ์ บั้นปลายเนี่ยผมว่าหลายท่านน่าจะทราบว่า โอลิเวอร์ กลาสเนอร์พาไอน์ทรัค แฟรงก์เฟิร์ตคว้าแชมป์ยูโรปาลีกนะครับซึ่งก็เป็นเกียรติประวัติที่สำคัญมากก่อนที่กลาสเนอร์จะมาคุมคริสตัลพาเลส หลายท่านก็น่าจะทราบเหมือนกันนะครับว่าโอเค สไตล์ของพาเลสในตอนนี้ที่ไม่แพ้ใคร นับจนถึงล่าสุดที่อัดคลิปกันเนี่ย19 นัดแล้วนะครับถ้ารวมเกม Conference League นะครับในช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมา ซึ่งโอเคบางท่านก็จะบอกก็นี่ไง กลาสเนอร์เก่งแต่บอลรับแล้วโต้กลาสเนอร์เก่งแต่บอลเกมรับกลาสเนอร์เก่งแต่บอลอุดหรือเปล่าอะไรแบบนี้ผมเข้าใจว่าบางท่านอาจจะ ติดภาพไปแบบนั้นหรือว่าตั้งคำถามไปแบบนั้นหรือเปล่านะครับ ทีนี้ สิ่งที่ผมจะบอกก็คือผมก็ไม่รู้หรอกว่าทีมต่อไปถ้ากลาสเนอร์ไปคุมซึ่งอาจจะไม่ใช่แมนเต็ดก็ได้ คือในโลกฟุตบอลเนี่ยนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วก็บางอย่างเนี่ยมันก็เหมือนเก้าอี้ดนตรีนะ ไม่แน่เหมือนกันนะครับเกิดผลงานเชลซีไม่ดีเชลซีดันปลดเอนโซมาเรสกาแล้วเขาเอากลาสเนอร์ไปคุมเราก็ไม่ได้กลาสเนอร์ครับคือมันไม่ได้จำเป็นว่าท้ายที่สุดเนี่ยเฮ้ยไม่เอาไม่ชอบ แล้วกลาสเนอร์จะต้องมาคุมแมนยูเป็นชะตาที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ไม่ใช่ นะครับคือในวันใดวันหนึ่งถ้ามีทีมใหญ่ว่างที่ไม่ใช่แมนยูไนเต็ดกลาสเนอร์เขาก็อาจจะไปก็ได้ นะครับแต่สิ่งที่ผมจะบอกก็คือว่า มันไม่ใช่ว่ากลาสเนอร์เก่งแต่บอลเกมรับอย่างเดียว นะครับเพราะว่าตอนที่ผมทำเรื่องต้องคุยเมื่อสัก 2-3 วันก่อนน่ะ แล้วผมเจาะกลาสเนอร์ตอนทำ หลัง4นะครับ 4-2-3-1 ที่วอฟบวกอ่ะ คือกลาสเนอร์ เขาก็ทำบอลเกมรุกได้ครับ เขาก็ต่อบอลขึ้นมาจากแดนตัวเองนี่แหละต่อบอลจากเซนเตอร์ นะครับให้มิดฟิลด์นะครับมิดฟิลด์จ่ายบอลให้ริมเส้นที่หุบเข้ามาด้านในนะครับตัวริมเส้นก็พลิกบอลจ่ายให้ฟูลแบ็กเติมนะครับให้วาเวคอสจบสกอร์ นะครับใช้ตัวริมเส้น2ฝั่งเนี่ยครับ เนี่ยอันนี้คือ คลิปที่ผมทำเมื่อสัก 2-3 วันที่แล้วนะครับ มาย้อนความคุยกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยฮะ มันก็มีตัวริมเส้น ทำเกมร่วมกับกลางรุก นะครับเนี่ยมีบอลทะลุช่องนะครับตัวริมเส้นหุบเข้ามาข้างใน แบ็กเติมด้านข้าง กองหน้าสอดเข้าช่องแนวดิ่งจ่ายบอลทะลุไปยิงประตูอะไรอย่างเงี้ย นะครับฉะนั้นสิ่งที่ผมจะบอกคือกลาสเนอร์เขาก็เคยทำบอลบุก นะครับตอนที่เขาทำวอล์ฟบวกอะหรือตอนที่เขาอยู่กับแฟรงก์เฟิร์ตอะผมว่ามันก็ไม่ใช่ทุกนัดที่แบบโอ้โหมันจะรับจ๋าขนาดนั้น สิ่งที่ผมจะบอกคือ เขาทำบอลบุกได้ นะครับเพียงแต่ว่าบอลบุกของโอลิเวอร์กลาสเนอร์ มันก็คงไม่ถึงกับแบบโอ้โห จะต้องโหมขนาดนั้นผมตัวอย่างเช่นช็อตนี้ นะครับ ช็อตที่ สุดท้ายโวล์ฟบวกได้ประตูเนี่ย เขาใช้ผู้เล่นรับ5บุก5นะครับเขาบุก5คนรับ5คนข้างหลัง แต่ช็อตเนี้ยไม่จังหวะโต้กลับนะเขาต่อบอลมาจากแดนตัวเองนะเพียงแต่ว่าด้วยความเป็นกลาสเนอร์ครับเขาไม่ได้แบบโอ้โห รับแค่2แล้วก็ดันข้างบนไป8หรือว่ารับแค่3ดันข้างบนไป7มันไม่ใช่แบบนั้น นะครับเขาเป็นกุนซือที่ทำบอลบุกได้แต่ว่าก็ไม่ลืมในเรื่องของเสถียรภาพในเรื่องของเกมรับเหมือนกัน หรือบางทีมันอาจจะมีความยืดหยุ่นที่ว่า ถ้าเขา ประเมินแล้วหรือว่าเขาวิเคราะห์แล้วว่าไอ้ทีมที่มีเนี่ยมันพอทำบอลบุกได้เขาก็จะทำแต่ถ้าทีมที่มีเนี่ยมันเหมาะกับฟุตบอลในสไตล์ ดักตัดบอลแล้วก็โต้เร็วมากกว่าเขาก็จะทำบอลแบบนั้นนะครับฉะนั้นเนี่ย ผมเอาตรงนี้ในช่วงต้นคลิปมาให้ดูท่านฟังก็จริงมันก็เป็นข้อมูลว่ากลาสเนอร์เคยทำแบบนั้นมีการคุยกับนักวิเคราะห์แบบนั้นเปลี่ยนรูปแบบการเล่นแบบนั้น นะครับแต่ผมก็กลัวว่า แต่ท่านจะเข้าใจแล้วก็สรุปเลยว่าอ๋อทั้งหมดทั้งมวลไอ้กุนซือคนนี้ไม่มีอะไรนอกจากบอลรับนะครับเพราะว่าเขาก็เคยทำบอลบุกเหมือนกัน อันเนี้ยมันก็เป็นเขาเรียกว่าไงเป็นความเป็นธรรมแล้วกันนะครับให้กับทั้งสองมุมของโอลิเวอร์กลาสเนอร์แล้วกัน เพราะท้ายที่สุดในคลิปเราต้องคุยนะครับเมื่อช่วง2-3 วันที่ผ่านมาที่เราคุยข้อมูลเชิงลึกกันแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจจากทุกท่านที่ส่งเข้ามานะครับ บางท่านก็ ถามผมว่าเฮ้ยสิ่งที่ ผมไม่ได้พูดในคลิปนั้นน่ะ ท้ายที่สุดอ่ะ จุดที่มันไม่ใช่จุดเด่นหรือว่าจุดอ่อนของโอลิเวอร์กลาสเนอร์คืออะไร นะครับเพราะว่าถ้าสมมติถามผมกับคำถามเนี่ย ถ้าจะให้ผมนึกอันดับแรกคือประสบการณ์กับทีมใหญ่ นะครับประสบการณ์กับทีมใหญ่มันยังไม่มี นะครับซึ่งมันก็อาจจะทำให้กลาสเนอร์ไปคุมทีมใหญ่แล้วมันจะเจอกับ เขาเรียกว่าไงสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสโมสรแรงกดดันความคาดหวังอะไรต่างๆนะแล้วเขาอาจจะทำได้ไม่ดีนักก็ได้ นะครับ อีกหนึ่งประเด็นก็คือ มันก็เป็นธรรมดาของฟุตบอลที่เน้นการรัดกุมเน้นความรัดกุมนะครับแต่ถ้าเกิดมันมีสถานการณ์ที่ ถูกเจาะได้ขึ้นมานะครับหรือว่าสถานการณ์ที่พาเลสต้องตั้งบอลตั้งเกมแล้วก็บุกขึ้นไปเนี่ย มันก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับแต่ว่าเท่าที่ผมดูเนี่ย ผมว่าปรัชญาของกลาสเนอร์เขาไม่ใช่กุนซือที่จะ overload เกมรุกหรือว่าส่งตัวรุกดันขึ้นไปในแดนคู่ต่อสู้เยอะขนาดนั้น นะครับฉะนั้นผมว่าไอ้เรื่องของเมื่อโดนนำไปก่อนแล้วต้องพยายามตีเสมอ มันอาจจะเป็นแค่สมมติฐานก็ได้ว่าอ๋อถ้าบุก ใส่ พาเลสจนยิงเข้าคือถ้าทำนบมันแตกคือถ้าเขื่อนแตกแล้วแล้วก็ พาเลสต้องถูกบังคับให้เล่นเกมบุกรับไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นบอลที่ กลาสเนอร์ไม่ได้ถนัดนักตอนที่คุมพาเลสก็ได้แต่มันก็เป็นแค่สมมติฐานนะครับเพราะว่า ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปคือ ผมว่าเขาก็มีวิธีการ ในการ ทำทีมของเขาตอนที่เขาคุมทีมอื่นมาในการเล่นเกมบุกเหมือนกัน นะครับ ซึ่ง ถ้าเราไปดู ผลงานของพาเลสฤดูกาลที่แล้วเนี่ย นะครับพาเลสจบอันดับที่12นะ ทีเนี้ย มันก็มีหลายเกมครับคือโอเคหลังจากเกมเจอนิวคาสเซิลพาเลสไม่แพ้ใครนะแต่มันก็มีเกมที่พาเลสแพ้แมนซิตี้ 2-5 ที่เอติฮัด แพ้อาร์เซนอล 1-5 ที่เซลเฮิร์สปาร์ค นะครับ มันก็จะมีเกมที่แบบ วันไหนก็ตามที่เกมรับไม่ได้พาเลสก็พังไปเลยมันก็มีเหมือนกันแล้วสุดท้ายผมเชื่อว่าฤดูกาลนี้ นะครับ ถ้ากลาสเนอร์ยังคุมต่อไป เลยเดือน ตุลาพฤศจิกานะถ้าเขาไม่ได้มีการเปลี่ยนทีมคุมนะผมว่าเดี๋ยวพาเลสก็มีแพ้บ้าง นะครับมันต้องมีวันที่แบบพาเลสเสียประตูง่ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ อยู่ในสถานการณ์ที่ต้องดันเกมรุกขึ้นไปหรือมันก็จะมีบางวันที่แบบวันไหน ห่วยก็คือห่วยไปเลยอะไรอย่างเงี้ย นะครับ แต่ว่าโดยมากแล้วอ่ะผมแค่รู้สึกว่าความรัดกุมของ ฟุตบอลพาเลสมันฝังอยู่ในนักเตะพาเลสทุกคนแล้วมันก็อยู่ใน เขาเรียกว่าไงปรัชญาการทีมของโอลิเวอร์กลาสเนอร์ครับ คือถึงเขาจะบุกและทำบอลบุกได้ แต่มันก็จะมีความรัดกุมมีความ safety ของเกมรับไว้ประมาณหนึ่งอันนี้คือสิ่งที่ ผมคิดนะแต่ถ้าตอบคำถามบางท่านว่าแล้วจุดอ่อนคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องประสบการณ์ในการไม่เคยทำทีมใหญ่นี่แหละ แล้วไอ้เรื่องนี้นี่แหละที่ แน่นอนผมโดนถามนะครับ ผมไปขอบสนามผมก็โดนถามว่าชาบี้กับกลาสเนอร์เลือกใคร ซึ่งวันในไลฟ์เนี่ยผมตอบไปแล้วว่า คือผมเคยเชียร์ชาบี้ตอนเทนฮากโดนปลด นะครับ แล้วตอนนี้ผมก็ค่อนข้างปลื้มกลาสเนอร์ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าถ้าจะให้ฟันไปเลยว่าเนี่ยแหละกลาสเนอร์คนที่ใช่กลาสเนอร์คนที่พาแมนยูไนเต็ดกลับมาผมพูดแบบนั้นได้ไม่เต็มปากแล้วก็ยังไม่ได้เชื่อมั่นขนาดนั้นเพราะว่าประสบการณ์การคุมทีมใหญ่ของเขาเนี่ย มันยังไม่มีนั่นแหละ นะครับฉะนั้นถ้าถามผมว่าเฮ้ยแนทตอนนี้ใครดี นะครับผมก็จะตอบว่าผมอยากได้กุนซือ big name ไปเลย นะครับเข้าใจว่าค่าฉีกแพงอะไรต่างๆก็ลองหน่อยเถอะถ้ามันสำคัญมากถ้ามันจะเป็นกุนซือที่ ทำให้ทีมเสถียรได้ก็เอามาเถอะถ้าเสียเงินแล้วมันแพงแต่แพงแล้วมันดีขึ้นนะมันคุ้มอยู่แล้ว เอาจริงนะครับอันนี้ความคิดผมนะแต่ว่าอ่ะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่เกี่ยวกับกลาสเนอร์เป็นหลักโดยสรุปอะสิ่งที่ผมจะบอกคือ เขาเป็นโค้ชที่ยืดหยุ่นครับเขาเป็นโค้ชที่พร้อมปรับตามทรัพยากรของนักเตะ เขาเป็นโค้ชที่พร้อมที่จะวิเคราะห์ทีมตัวเองแล้วก็วิเคราะห์คู่ต่อสู้แล้วก็พยายามเปลี่ยนแปลงเพื่อได้ผลการแข่งขัน นะครับแต่เขาไม่ใช่โค้ชที่เก่งอุดอย่างเดียวหรือไม่ใช่โค้ชที่เล่นเกมรับได้อย่างเดียว เขาเป็นโค้ชที่ทำบอลบุกได้แต่บอลบุกของเขามันก็จะไม่ได้บุกแบบบ้าดีเดือดขนาดนั้น นะครับอันนี้คือเรื่องที่เอามาฝากกันนะครับอ่ะ คิดเห็นอย่างไรก็ลองพิมพ์กันได้ที่ด้านล่างได้นะครับช่วงนี้คลิปกลาสเนอร์ก็จะมาเยอะหน่อยเพราะว่าว่าตามตรงคือมันก็ ถูกจับโยงกับแมนยูไนเต็ดค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าคลิปพรุ่งนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับประเด็นที่มันต้องเอามาคุยก็จะเป็น press con รูเบนอโมริมจัดทีมเจอซันเดอร์แลนด์อ่ะก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันใน วันพรุ่งนี้นะครับโอเคประมาณนี้ครับแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสต่อๆไปครับทุกท่านครับ ฝากตามรายการไว้ต้องคุยก็ฝากกดไลค์กด sub กดกระดิ่งกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ